บีบรอบๆก่อนนะ ก่อนบีบ
เราจะบีบแล้ว เอามือจับไว้ดีๆจับไว้ดีๆระวังมีกาวอยู่ เอาเลยลูกอย่าไปกลัว ทำเป็นตุ่มๆไว้หน่อยไหมเออเออเอาเลยลูกนั่นแหละ เออสวยดีสวยดี เอาไปเรื่อยๆเออเอาหมุนหน่อยไหมหมุนหน่อยหนุนมาเอาให้หนูถนัดอ่ะเออ เดี๋ยวมีมุกตกแต่ง หมุนหน่อยหมุนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไปเรื่อยๆลูกเนี่ยกล่องดินสอของน้องคนเนี้ยเนี่ย ไม่เป็นคุณแม่แม่อย่าไปนั่งสิลูก
พอ
แล้วแถมไปตรงนี้ได้ตุ๊กตาสี่ตัว
หนูก็ทำเป็นจุ๊บนี่หนูเออ
คุณแม่อย่าเพิ่งไปนั่งแถว
โอ้นั่นแหละเออมือ
เดี๋ยวเด็กจะไม่มีความมั่นใจ
จุ๊บ
ไม่ไอตอนที่เขาบอกอะโอเคเขาอาจจะรู้สึกว่าเออมันไม่สวยไงแต่ถ้าเขาทำไปแล้วต้อง
อ่า
เอาน้องไว้นี่ก็ได้แล้วไปเดินเล่นก่อนแล้วก็มารับได้
เอ้ยน่ารัก
เด็ก4 ขวบ
ไม่ต้องจมมากนะเดี๋ยวเขาจมลงไป
259คุณแม่
อยู่
4แล้วโดนแงบ4อันแล้วเหรอโอ้โห5อันแล้ว
ยังไม่ได้กด แค่ปุ่มเดียวก็โดนแล้ว
259ใช่ไหมใช่ค่ะเห็นไหมเขาเปลี่ยนปุ่มแล้วเขาเปลี่ยนปุ่ม โอเค
ครบยัง
มีอะไร
ครบแล้ว อันนี้เป็นหวีและกระจกในตัวเดียวกัน ณดางั้นเปิดหน่อยเปิดให้แม่เปิด นี่กระจกแล้วก็ตรงนี้เป็นหวี นี่ กระจกและหวีอ่ะขอถ่ายหน่อย เนี่ยหวีนะชืบชืบ ชืบสามารถนวดหัวได้ด้วยนวดแก้มนวดหน้า จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะณดาปิดให้หน่อยลูก อ่ะจริงๆแล้วมันเปิดปิดยังไงลูกอ่ะ เปิดอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บพอทำหวีแล้วก็ทำขึ้นมาอย่างนี้จริงๆเพื่อนๆคงรู้แล้วแหละเนาะอ่ะดันหวีขึ้นมาลูก แล้วพอจะเก็บเราก็เก็บเอาหวีหดลงไป ปึ๊บแล้วเราก็ปิดกระจกปึ๊บ นี่กระจกอันนี้มีอันเดียวในโลก เป็นของณดาทำเองบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่องน้องณดาด้วยนะคะ อะไรเว็บๆบ๊ายบาย